ถ้าพูดถึงพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์กู้ภัยใจพระของเราเนี่ยโอ้โหนอกจากผลงานในวงการบันเทิงที่เห็นตามหน้าสื่อก็คงเนี่ยแหละค่ะน่าจะเป็นการช่วยเหลือเรียกได้ว่าช่วยเหลือทั้งคนและสัตว์แบบทั่วประเทศเลยนะคะงบประมาณช่วยเหลือเป็นหลักล้านบาทแทบทุกครั้งค่ะเรามีโอกาสถามพี่บิณฑ์นะว่าเงินที่มีอยู่เนี่ยจะเพียงพอในการช่วยเหลือตลอดไปหรือเปล่าเพราะยุคนี้ความต้องการของคนที่เดือดร้อนนั้นมีมาอย่างต่อเนื่องพี่บิณฑ์ก็บอกนะคะว่าตัวเขาเองยินดีช่วยเสมอและช่วยแบบที่ไม่เดือดร้อนด้วยเนื่องจากทุกวันนี้มีเงินเดือนหมุนเข้ามาประมาณ
อืม ค่ะ
สี่แสน บาทซึ่งก็เป็นเงินจากผู้ใหญ่หลายๆทางที่ฝากมาทำบุญผ่านทางตัวเองไหนจะค่าตัวจากงานพรีเซนเตอร์ซึ่งเงินส่วนนี้พี่บิณฑ์ก็นำมารวมกับเงินบริจาคจากประชาชนดังนั้นพี่บิณฑ์พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนเสมอค่ะส่วนที่มีคนบอกพี่บิณฑ์ถูกกำหนดมาแล้วว่าเกิดมาเพื่อช่วยคนเปรียบเสมือนพระเวสสันดรความเชื่อนี้พี่บิณฑ์บอกเชื่อมาตลอดนะคะเราไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
เคยอยากจะคิดมีครอบครัวหรอว่าเออสองสามหนเราจะจริงจังจริงใจใครจะมีครอบครัวปั๊บมันมีอันเป็นไปจริงๆเป็นเรื่องที่แบบแปลกมากครั้งแรกก็ไม่เชื่อครั้งสองครั้งสามไม่มีใครแบบได้ได้อยู่กับเราเราก็ไม่ได้แต่งงานเราไม่ได้อยู่อะไรกับใครเราก็เชื่อว่าถ้าเราแต่งงานมีครอบครัวเราก็ไม่ได้ทำงานอย่างเงี้ยมึงต้องลงไปช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากมึงต้องไปช่วยเขาแล้วคนจะมาช่วยเองถ้าเราไม่มีรู้จักการให้นู่นนี่เฮ้ยชีวิตนี่จะหาความสุขจากไหนวะแต่สิ่งนี้คือความสุขที่ยั่งยืนคือการได้ให้พอให้ปุ๊บมันเป็นความสุขทั้งคนรับและคนให้มันก็เลยยั่งยืนแต่เรารู้สึกว่ากลับมาบ้านมันเห็นภาพที่เราไปเห็นนั่นมันมีความสุขตื่นมามีกำลังออกไปต่อสู้ใหม่
นี่สมกับฉายากู้ภัยใจพระตัวจริงเสียงจริงนะคะ
ค่ะ
ส่วนงานด้านบันเทิงค่ะหลายคนถามว่าพี่บิณฑ์มาทำงานทางด้านช่วยเหลือสังคมเป็นหลักแบบนี้งานหนังงานละครจะยังกลับมาหรือเปล่าเจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าในระยะเวลาสองปีนี้ยังขอทำเรื่องช่วยเหลือคนอื่นไปก่อนส่วนงานในวงการบันเทิงยังไงก็ไม่ทิ้งนะคะมีโปรเจกต์ plan ไว้อยู่บ้างเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับช้างและจะนำประสบการณ์จากที่ลงไปพื้นที่มาต่อยอดแฟนๆก็คงต้องอดใจรอกันไปก่อนนะคะซึ่งพี่บิณฑ์เองเนี่ยขนาดทำหนังเนี่ยยังทำหนังเพื่อสังคมเลยนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกสักสองปีละกัน
ใช่ค่ะ อืม
ช่วงนี้ก็ให้กำลังใจพี่บิณฑ์กันไปก่อนนะคะ
ค่ะ ช่วงนี้ก็คอยช่วยเหลือประชาชนคนไทยนะ ไปก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ